หวานเต็มเลยนี่อุ้ยหัวหยองทั้งนั้น
โอ้ย พี่น้องเฮ็ดเพิงเขาป๊าด อุ้ย
โอ้ย
นี่ อุ้ยอุ้ยไปสิขาดที่คิด อุ้ยมันเป็นโกเลย
ปึ๊บ
อุ้
โอ้ย
อีกแล้วอุ้ยไปสิขาดสิคิดว่าเก็บเห็ดเดือนนี้แบบงามขนาดนี้พี่น้อง
เนียน โอ้ยมาสายกันยังหมานอยู่พี่น้องเอ้ย
มา 3:30
เนียนคือเก่า
อุ้ยสองกองงามไกลๆ
นี่เขาเทศเพิ่งเขาครับตัวนี้
นี่เฮ็ดเพิงเขาอยู่ของเฮ็ดเพิงข้ามเลย
นี่ เพิ่งเขาก็มีครับเนียน
อุ้ยสวย
ระวังหนึ่งใบใหม่
มันอย่างใบใหม่เพื่อ
โอ้ยลมแห้ง
อุ้ยดอกแมว
โอ้ยครับ
เต็มกระตาอาญาค่ะ
มีแต่เฮ็ดแสบๆเลยมื้อนี้
หมานมันหมานพี่น้องนี่
ครับพี่น้อง มื้อนี้ก่อนเฮาสิไปทำมาหากินครับมื้อนี้สามเณรน้อย สิใส่บาตรก่อนครับสามเณรน้อย
เก็บดอกไม้ทาลงคอจนดอกไม้เหี่ยว
บวชภาคฤดูร้อนครับ ในช่วงปิดเทอม
ปิดเทอม ใส่บาตรนิดหน่อย
เนี่ย สาธุรับพรก่อนเข้าป่าครับพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิไปหาเห็ด มันหมานเด้อเราอะ
หมานโยมโย
เออโยมแล้วว่ะ มันอันใดน้องหลวงพี่
กะสิมากว่ามื้อนี้บัดนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี FC ทุกท่านเลยค่ะเด้อมื้อนี้ก็มาสำรวจป่าอีกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องสิมานจำใดเนาะ มาตามไปลุ้นไปชมกันค่ะดอกแรกแห่งมันของเฮา
ครับสวัสดีครับมา
เพิ่งข้ามค่ะ
เห็ดผึ้งคราม มาเมืองหมองเก่าครับพี่น้อง
เนาะ
เหลือไว้ดอกหนึ่ง
เลือกไว้เลือกเนี่ยบ่เห็นโอ้ยนั่น
<laughs> อุ้ยขาด
โอ้ย
พอเห็ดผึ้งขาลายครับ
เป็นหมูเป็นหมู
พอเห็ดผึ้งขาลายแล้ว
มามามา
มาขาลายเลือด
เป็นหมูอะไร
แม่นบ่โอ้ขาลาย
ขาลายอีหลีนี่ว่ะ
ขาลายบ่เลือด
ขาลายเลือดก็อยู่บ้านคะน้าพุ่นติ
แม่นเอาครับ
อุ้ยสวย
จุ่มครับ หาเลาะโขกเลาะปลาคือเขาครับ
ตั้งพี่
มื้อนี้ไผ
ระวังเหยียบด้วยมันหลายดอกเลย
ไปก่อยไปลาบ
โอ้ งามเลย
แซ่บๆครับพี่น้องออกขมนิด
ก่อยแสบตัวนี้ขมนิดๆ
ๆแม่น ไปพี่ อุ้ยสองดอกตัวนี้
เป็นหมูเป็นหมู
เป็นหมู่เลยครับ อ้าวมันหมานครับพี่น้อง หลังจากทำหมานเห็ดตับเต่า วันนี้เราก็หมานเห็ดขาลายแล้วพี่น้องเอ้ย
ผึ้งขาลายค่ะ
ขาลาย เห็ดอะไรอะไรก็เอาไปก่อนเด้อพี่น้องช่วงนี้
อุ้ยอย่างนั้นเขาเก็บแพงแปงงาม
เลือกบ่ได้ แมน
ตัวนี้มันแหลงแต่อยากดอกหน่อยนึง
พี่ สองดอก
เอาหนักปกข้างในนี่
มือออก
สวยงาม
โอเค
ไปก่อยเสียบๆมา
ไป ไป
ต้องเคลียร์เด้ เพราะว่าบ่เคลียร์ก็สิบ่เห็น ใบไม้มันหนา
แข็งดีครับ ไม่มีฝนโดน มีแต่แดดเลีย
คือไหมดีครับ
มีอีกบ่
นี่แหละเนาะ
โอ้โห ไปครับพี่น้อง หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่ง ไปเหยียบได้น่ะ ข้างหลังน่ะ
จะเห็นม่วนนี่ละก่อน พุ่นดอก
ไหน โอ้โห เกือบเลี้ยวบ่เห็น
มีอยู่เด้อ
มา เดี๋ยวคุณเด้อ ดอกหนึ่ง อยากไปตั้งพุ่นพอเห็ดเผิ้งครามอีกครับ
นะ
แม่นดอกหนึ่งว่าสิมีหมู่บ่
หนึ่งอยู่ข้างหลังเจ้า
ไหน ไหน
เหยียบเอาเหรอวะ
เหยียบดิ
พี่
ไหน โอ้ นี่
โอ้ โอ้ เหลือง
เกือบเลี้ยวบ่เห็น
ดอกน้อย ตรงมันอยู่ใต้ใบไม้ เดี๋ยวดีๆ เอา ดอกยังสดงามอยู่เลยนี่
แม่น อุ้ย งามเลยครับ
งาม
เผิ้งครามครับ
เกาะไปใส่
เอา มีหมู่บ่เนาะ
สวยงาม กำลังออก
ใหม่ๆ อุ้ย โอ้ย อุ้ย ดอกครับ อุ้ย ดอก ปาด เดี๋ยว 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 อุ้ย อุ้ย ดอกใหญ่ครับ มึง มึง มึง
อุ้ย
ปาด ท้องกะเหลืองงามครับ
โอ้ย งาม
โอ้ เห็ดขมคือกันครับ มา มีหอดเห็ดขมเนาะ
เห็ดขมค่ะต้น
เอา เห็ดขมแท้ครับ
อันนี้เห็ดขมเด้อ
มา
บ่แม่นเห็ดเผิ้งหวานเด้
แม่น
เห็ดเผิ้งหวานแนวหนึ่งก็สิเป็นแนวหนึ่ง
มาพี่ พุ้น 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 ไปข้างพุ้น สองดอก สองดอก นั่นแหละ
ใส่กันก้อย นั่น ใส่กันพอดีกับอัน
แม่น หลังต้นไม้
เห็ดเผิ้งอันนี้
ใส่กันหมดเลย รวมฮิต
ก็เห็ดเผิ้งขาลาย
แม่น พี่ดอกนี้ เอาสู่เห็ดมานี่ มีให้เก็บนี่
เก็บหมด
<laughs> เก็บหมด ผมหนึ่ง ผมแตก
ดาวกระจาย
แห้งๆ ครับ ไป หาเรื่อยๆ เฮา ลองหาได้พอแกง บ่ลุ้นหลายครับมื้อนี้ เอาแค่พอแกง แม่น <laughs> พอได้แกงได้หยังก็ยังดีเนาะ อุ้ยยังงามอยู่ครับ พอยัง พอจักดอก
เห็นดอกนึง
บ่มีหมู่นะ
บ่ทันเลี้ยว มันได้เลี้ยว อุ้ยขาลายดอกงามๆค่ะพี่น้อง
สวยๆอีกแล้ว
สวยไหม
สวยสำหรับเดือนเมษาครับพี่น้อง
แม่น อุ้ยมันก็สวยส่ำนี้เลย
แม่น
เบิ่งติล่ะ
ของแซ่บครับพี่น้อง ของแซ่บ
เฮ็ดของเขา
อุ้ยเหยียบ
อุ้ยผู้ใหญ่นี่
อุ้ยเกือบเหยียบ
เหยียบแล้วเตะ
เหยียบบ่ เตะ อุ้ย
เห็ดผึ้งเขา
พี่ดอกนึง
ของหวาน
นี่มาดอกนี้กัน เอ้า พ้อหมู่นึงบัดนี้
พ้อเป็นหมู่
โอ้ย
บ่คิดบ่ฝันค่ะ อันนี้เขาเอิ้นเขาหัวหยองบ่
แม่น
เดี๋ยวเอาอันนี้ โอ้ย
ของแซ่บไปทั้งคุณอีกสามครับ
ของแซ่บ
ของแซ่บครับพี่น้อง นั่นแน่ นี่
เห็นไหม
เห็นแล้ว เฮ้ย
โอ้
ย ทึ่งหวานทึ่งขม มื้อนี้แกงใส่กันเมื่อกี้ พุ่นสองดอก
เดี๋ยวเข้าไปเด้อ
เออ ยับแล้วนี่
เดี๋ยวขยันมันเหยียบนี่ เพราะว่าใบปาดมันหนา
เห็นบ่น่ะ ในเงาเลย
เห็นแล้ว
ค่อยๆเด้อ
เคลียร์พื้นที่ก่อน
ค่อยๆเด้อ
ถอยออกก่อน เคลียร์พื้นที่ก่อน
นั่นละ ใหม่เพิ่นหนาโพด นี่ เอาเลยจ้ะ
สวยไหม
สวยแล้ว
นี่
สวยจนร้อนแล้วนี่
หอนจะได้เนาะ
อ้าว มันหวานแล้วพี่น้องวันนี้
โอ้ย
มีลุ้น มีลุ้น หนทางนี้อีกยาวไกลครับพี่น้อง
มีดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง หมู่ใหญ่อยู่นะ เอา
เห็ดผึ้งข้าวแซ่บ นี่โอ้ย
นี่
บ่เคยได้พ้อเป็นหมู่
เอาไปทั้งพี่ มีดอกหนึ่ง โอ้
โอ้ย มีดอกหนึ่งเป็น ดอกน้อย
เอา บ่เอา ดอกหนึ่งบ่ ดอกน้อยบ่เอา
โอ้ย เอ้ย พ้อของแซ่บแล้วพี่น้อง
เอา เฒ่ายัง
บ่เฒ่าแล้วนี่ แข็งเกิงเดิม
เออ งามอยู่
มีแต่สิหวานแซ่บบัดนี้
เมื่อยเด้ เอา พ้ออีกแล้ว <laughs> อุ้ย ดอกครับ
เห็ดผึ้งข้าว
เผึ้งข้าวบ่
แม่น ของแซ่บ
อุ้ย
อุ้ย เอาจุนพูนนี่มาข้ามบัดนี้
ไปครับพี่น้อง
ข้าม
ไปหาข้ามอยู่หม่องใดเนาะ
ข้าม
เฮ้ย
ออกไม่ยัง
เฮ้ยแม่มานี่ก็ได้นี่ โอ้ย นี่ว่างาม
นี่แหละของแท้
อุ้ยดอก
ของแท้ของแท้แท้ว่า
ปาด
เดี๋ยวเถอะ
ประเทศผึ่งตองเนาะ
แมน ว่ามันมืดตินั่น
อู้
มันคือมืด
เอาแจ้งแล้วดินะ
เออโอ้
เอา มันสีคำเลยติ
โอ้ยสะอดดอกพี่ดอก
พอเฮ็ดอุ้ยเกิดคู่กันเลยบัดนี้อุ้ยให้เหยียบตีนเลยเด้อ
เหยียบตีนแน่เด้อเออ
เอา นี่โอ้ย
ยับเข้าไปอีก
งามงามงามเด้ เอา
โอ้ยสองความงามไกลๆ
มีหอเทศเพิงเขาครับตัวนี้
นี่เฮ็ดของเขา
นี่
อยู่หมองเฮ็ดของข้ามเลย
เห็ดเพิงเขาก็มีครับ เนี่ย
โอ้ยสวย
เอา
นี่หยัง
เป็นหยังระวังหนึ่งใบใหม่
โม ใบใหม่ผู้เพื่อ
โอ้ยลมแห้งบ่อุ้ย
อุ้ยดอกแม่อุ้ย
ดิ้นเลยครับเห็ดเพิงเขาเยี่ เย่เย่เย่ อุ้ยทับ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 
พี่
พี่อุ้ยทับดอกน้อยดอกน้อยอุ้ยทับมุนเหมือนเล
อุ้ยเละข่อยแลนมาเบิ่งดอกนั่น
ย โอ้ย
อุ้ยเสียดายอุ้ยพี่
โอ้ย
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
เอา พี่น้องไล่
ลาย
พุ่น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 
ไปเมืองก่อนพี่
พุ่น
พี่
พุ
โอ้ย
่น
ปุ่น
พุ่น
ปุ่นครับ
มานี่มานี่
เห็นบ่ พี่พี่
นี่นี่
โอ้เด้อเด้อ เป็นหมูเลย
นี่
โอ้ยเห็ดเพิงเขาอุ้ยต้นนั้นแตก เอ้า
เป็นหมูเลยค่ะพี่น้อง
ขาดสีหมานครับพี่น้องโอ้ยแตกสะกะมี
ตะแลนเขามาเนาะ
โอ้ย
มันตื่นเต้นผือบอกยางแห้ง
ปาด ยอดหูย
อุ้ยถึงใจบอกคุณยายไปจะไหน
ไปไหนไปไหน ว้าย
พายายเล่กับเพื่อนหน่องมานำเด้อ
เอา ให้ยายแล้วตัวนั้น
เดี๋ยวนี่มา
เอา
อุ้ยงามคัก
โอ้โหดอก แข็งดีครับพี่น้องตัวจูมตัวบ้านมีเมิดเลย
โอ้ย แม่
ไป โอ้ย
มันสิล่ะ เฮ้ย
โอ้ยว่าแต่สักยัง
ก็ซักเลยเนาะ มันแต่โทรหาลูกอยู่ เอาผัวเป็นปืนจังสิไผสิบ่ซัก อุ้ยเจ้าเฮ็ดเป็นเขาเป็นฝูง
เนียน อย่าว่าเป็นฝูงเป็นหมู
เอาไผสิขาดขีดเนาะ ไผสิขาดขีดเนาะ เห็นยัง
เอา
นี่ปุ่นจุ่มนึง
มาข้างหลังนี่อีก ปูน ระวังเหยียบด้วยนั่นนั่นนั่นอยู่ใต้ใบไม้นี่
ใส่ไปไหม
เอา นี่อยู่ใต้ใบไม้นี่นี
โอ้ย่ แดงงาม นี่
เอา
โอ้ย
โอ้ยมือชัง เมื่อก่อนสั่ง
มือก่อนคัน
อุ
เบิ่งติล่ะอุ้
ย้
ย เหือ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  ให้หัวจักบาทได้ต่อพี่น้อง
อย่าหัวคำใหญ่หลายมันสิอิ่ม มึงอุ้ยคุณดอกซีเห็นบ่เนาะ
สะอ่อนบ่
นี่เอา
ทายให้แน่
เอา
เดี๋ยวไปลงหน้าเพจ
เอาเก็บเก็บเก็บ อุ้ย ไม่หยังล่ะ อุ้ยเอา หวานเต็มเลยนี่อุ้ยหัวหยองทั้งนั้น
อุ้ย พี่น้องเฮ็ดเพิ่งเขาป๊าด อุ้ย
โอ
นี่
้
อุ้ย
ย
อุ้ยไปสิขาดที่คิด
โอ้
อุ้ยให้มันเหี่ยมันนี่มันเหี่ยเช้าภาพนี่
ย เอาโอ้ย
พี่น้อง
แต่
ทางฝุ่นกับฟุ้ยหึงขาลาย
พูดขาลายทั้งนี้ขาหวาน
ทางนี้วุ้ยขาหวาน เบิ่งเขาค่ะ
แมน
อุ้ยเบิ่งเป็นก่อเลย
ปึ๊บ
ปุ๊บ อุ้ย
โอ้ ย นี่อุ้ย งามแห้งจุ่มนี่ เนาะ
เออสะอ่อนสะอ่อน
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
สะอ่อนเนี่ย ป๊าด
เอาเลยจ้า
ความเป็นลมเริ่มจะมาอีกแล้ว อุ้ยไผสิขาดสิคิดว่าสิได้เก็บเห็ดเดือนนี้แบบงามขนาดนี้พี่น้อง
เมียน โอ้ยมาสายกันยังหมานอยู่พี่น้องเอ้ย
มา 3:30
เมียนคือเก่าโอ้ดอกใหญ่ไปพี่
ให้มัน
พี่
ใครเนี่ย
เลี้ยงไก่เห็ด
เรียนก็เห็น
หมูเดียวเด้อครับนี่
หมู่เดียวค่ะ
หมูเดียว
สิบ่เต็มตาติ
อุ้ย
ป๊าด
มาข้างหลังนี่อีก เอาบังเอาเด้อโฮมเด้อ
โอ้
แตกแตกแตก
บังกะบังเถอะ บังบ่ได้แล้วมันแดดเด้
เอารถ
เอาเลย เห็ดผึ้งเขา เป็นหมู่
เฮ้ยบ่หิวหอดเข่าเลยบัดนี้
เป้ ยสะอ่อนเลยเศร้าหิวเขา
มามึงมามึง โอ้ยญาติญาติญาติโอ้ย
งานเหมือน
โอ้ยเห็ดเผิงขาลายครับ
ทางพี่พอขาลายนี่
โอ้ย ขาลายไงโอ้ยเต็มตาโอ้ยงามเนาะ
นี่
ปาดขึ้นหอดโพ่น
ออกขึ้นไปทุกคนไปด้วยพี่น้อง
ปาด อยู่บ้านใดล่ะยาย
มาแต่ทางราศีค่ะ
โอ้คุณยายลีอีสานสวัสดีเด้อครับนี่ มาเพิ่นอยากมาหาเห็ดนำมื้อนี้
มากับมาอยู่จ้า
เอ้ยเพิ่นหมาน
ค่ะ พี่น้องเกือบเต็ม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเอ้ยข้าวเช้าเพิ่นบ่ทันได้กินอยู่
เนื้อแตนเนื้อแตนเบิร์ด พอเห็นหมูใหญ่ค่ะเต็ม
เช้าหิวข้าวนะเช้าหิวเลย
เลย แม่นบ่ล่ะไม่เป่าน้ำบ่ โอ้ย
เอาหมานแล้วหมานแล้ว
มาเก็บน้ำกันเก็บน้ำกันเก็บเปิดเขาเพิ่น
เห็ดเผิงเขางามเอาเลยเอาเลย
เก็บน้ำมันหมานเก็บเลย
เอาเลยเอาเลย
เก็บน้ำกัน
โอ้ย
อุ้ยงามค่ะพี่
เนาะอุ้ยใหญ่หมูใหญ่ครับ
นี่จ้ะให้คุณยายไปเก็บต่อค่ะ
ไปเฮาก็หาหมูใหม่บัด
ลุยไปทางไม้
หาของหวานดอก
เขาจะไปหาของหวาน
นะอวยแล้ว อวยหากินน้ำแล้วครับ อวยแล้วเดี๋ยวสิไปสรุปเฮ็ดอยู่ข้างนอกว่าเฮาหมาน ซ้ำใด ได้หลายขึ้นได้น้อย ไปลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ อ๋อก่อนกลับเอาก่อนจะดอกก่อน
หลอดว่าจะออกไปนาง ว้า
อุ้ยสอง
สองดอก <laughs> สวยงาม
โอ้ งามๆเลยตีคู
ไปของข้ามค่ะพี่น้องโอ้ย อยากเด้อเอาออกก่อน
เห็นขา
เห็นยัง
เอา เห็นแล้ว
สักเจียวแหววมาคู่โอ้ว่าแต่ดอกเดียว ดอกคู่ค่ะ
พุ่นดอกนึง
งามๆเลย เฮ้ย
พุ่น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 
โอ้โห
ไป มาโอ้ย ว่าแต่หมวกทหาร
เอ้ย มันมา
น้ำมาแล้ว
เห็นไหม
เห็น เอาเลย อุ้ยขายาวด้วย โอ้
ข้ามเด้อพี่น้องจองจนเหลือ
ย ตาอายกัดพ่างไปแล้วล่ะอายเท่าแล้วอย่าว่าอายเถาะ
อย่ามาไก่มีดข่อยเด้อยังแต่คมอยู่
<laughs> เอา
มีดกระเท้าเอามือเจ้าของ ขาดไปหลายขางละ
ไป
มานี่
อุ้ยดอกขนาดดอกซ้ำนี่ยังบ่เห็นอยู่
ดอกโยกอยู่ในผางกันจังหวะ
โอ้ย
จ้องลบไปลบมาอยู่
โอ้
สวยงาม ตามท้องเรื่อง นี่ โอ้สุดยอด เต็มตาพี่น้องเต็มตา
ให้อยากเต็มตาเหรอวะดอกเดียวเต็มเลย
มันโรแมนขาไล่ มันเป็นเห็ดเผิงข้ามไง
นะ
หาหมูมันถั่ว
โอ้ย เห็ดเผิงข้ามไง
เห็ดเผิงข้าม้
โอ ยดอกปาด
เอาออกเลยนี่
ไงอีหลีเอ้า
แข็งโปกโปก เพิ่นสิมาว่าเห็ดขาลายอยู่
โอ้เนี่ยไม่ใกล้ว่าแต่ขาลาย
เบิ่งติล่ะ เห็ดเผิงข้ามดอกยักษ์
ดอกยักษ์อุ้ย
อุ้ยอีหยังล่ะ
เครือขาด
อุ้ย
เฮ้ยแข็งดีครับเต็มตา
ผมก็เก็บจ้า
มีหมูอยู่
มีเพื่อนเขาอยู่ คมค่ะ เกี่ยวละ อุ้ยดอกงามอยู่เลยเนาะ
เนี่ย
ขม ข้ามค่ะอวยออกเลยเด้อพี่น้อง
ข้ามเกี่ยวพญานาค
จะได้จะออกเขียว
ไปครับพี่น้องเมื่อเฮือนครับบัดนี้ โอ้ยเหมือนความหมานของเฮา โอ้โหครับ
เต็มกระตาอาญาค่ะ
มีแต่เฮ็ดเสียบๆเลยมื้อนี้
หมานมันหมานพี่น้องนี่
มึง
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เก็บเห็ดผึ้งข้าวเดือนเมษายนนี่แสบๆเลยเห็ดผึ้งเขาเห็ดผึ้งหวานเนาะค่ะ หมู่บักใหญ่เลยเนาะ
แม่น
เห็ดผึ้งข้ามเขาก็ได้เป็นหมู่ค่ะ
ใหญ่บ่ใหญ่จนเต็นขุบมุนหมด
เห็ด มันตื่นบ่เห็นดอกไต่ใบไม้ เห็ดผึ้งขาลายก็ได้เนาะหมู่หน่อยนึงแล้วก็มีเห็ดผึ้งขมปะปายนิดหน่อยค่ะ สรุปแล้วเฮาก็ได้เต็มตาโอ้ยหมานสุดๆเลยพี่น้องม่วนคักสำหรับคลิปนี้ค่ะจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับบ่าวสุวินเด้อค่ะเอ้าโอ้ย
ไปครับบัดนี้เมื่อเฮือนเฮาไปหาล้างเห็ดแกง
เอ้ยแซ่บแล้วนี่เห็ดผึ้งข้าว
ไปครับลาพี่ลาน้องเพียงซ้ำนี้ครับมื้ออื่นสิอยู่ป่าใดสิอยู่ป่าเก่าครับพี่น้องพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ